เสียวไหมคะเสียวไหมคะ
ไม่เสียว
ไม่เสียว ชิวตอนนี้อยู่ทะเลเหรอคะ
ค่ะผมกลัวตกน้ำไม่ต้องกลัวดูนี่เป็นตัวอย่าง
อุ้ย กลัวตกน้ำเหรอคะ
ไปสายตา
ตอนนี้มาทะเลเหรอคะ
ค่ะ แล้ว
แล้ววันนี้ลุงใจดี
ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่หรอกลงมา วันนี้ลุงใจดีวันนี้ลุง
อันนี้มันเนี้ย
ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่หรอกเอาไว้นี่
ใจดี
ลองดม
แหละไว้นี่แหละปูไว้นี่
มาไม่ต้องใส่หรอกถือมา
แต่ฉันชอบจะเรียนลายอยู่แล้ว
ถือมาถือมาใส่มาก็ได้ใส่มา
รองเท้ากูใส่ไป
นั่นไงอยู่ใต้
ถอดรองเท้ามาชิว
ลุงเพิ่งมาจากนาหว่านปุ๋ยก็มารับพี่ภู มากเลยที่ไหนเนี่ย เราอยู่ทะเลกันใช่ไหม
ใช่
ทะเลสังขะมีทะเลแล้วนะคะน้ำสีฟ้าด้วย
ใช่ครับผมกำลัง
ชิวอยู่ทะเลเหรอคะ
คือเหยื่อตกปลา
สวยไหมคะวันนี้มาทำอะไรคะ
ช่วยดู ฮัลโหล
มารับพี่ภู
มารับพี่ภูและได้ไปทะเล
เฮ้ยอย่า โอ้ยมารับพี่ภูมาทะเลด้วยลงไปนั่งข้างล่างดูดิหล่นไหม
เฮ้ยกู ไม่ไป ไม่ไปหรอไม่หรอก กลัว ไม่พาไปหล่นอยู่ตรงนั้นทำไมวะ
ไหน เอานี้ออกจะได้รู้ว่าเสียว ลงไปดูดิเสียวไหม
มา เสียวอะ เสียวตรงไหนไม่เสียว
เฮ้ยมันก็น่ากลัว ถ้ามันขาดนี่หล่นเลยนะ
น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึกจริงเหรอแค่ตาตุ่มเอง ไปใช้ตั้ง
ชิว
กี่กล่องวะ
หันมาหน่อยแล้ว
พี่ว่า
ขอบคุณลุงก่อนชื่นใจลุงก่อน
50กล่อง ไม่ไปไม่ใช่
ไฟหล่นเหรอ
นี่ลองลงดูดิ ลงไปดู
มีแต่กลัวหมดเลย
พี่ไม่กลัว โอ้ลงไปกันเลย
ยังไม่พอ
อุ้ยเปิดพัดลมก่อน
เอาอีก
อ่ะพี่กูขอบคุณลุงก่อนพี่กูขอบคุณลุงก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดู
ที่วับมา
กุ๊กกูกับชิวชิวคุณหลานนะคะน่ารักมาก เลยฟินเล
ฟิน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 
ย ชอบไหมครับกู
พึ่ง หนูพึ่ง
น้องน้องหนูชื่ออะไรนะคะอีกคนนึง
นี่หนูพึ่ง
ครับเค้ก
กั้นหายใจลง
โอ้หนูกั้นหายใจลงหนูกลัวมาก ไหนป้าดูซิเสียวไหมเสียวไหมอุ้ยตกลงไปนี่ เปียกแน่นอนว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ใช่ ไม่เป็นน้ำ
อุ้ยหนูเคยเรียนว่ายน้ำด้วยเหรอคะ
แม่
อ้าว
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่ได้ไปสมัคร
หวยออกอะไรคะ
0946 คือ177
พี่กูให้177ชิวชิวให้อะไรนะคะ
094
094นะคะวันนี้พามาเลี้ยงล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะ177ใช่ไหมพี่กู
เมื่อไหร่จะได้กิน
เขายังไม่เปิดเลยเรามาเช้าเกินรอเขาจัดร้านแป๊บนึง
อันนี้อ่ะ
โอ้โหเก่งจังมีซดน้ำ
ยูสู้
ตอนนี้ดูหน้าชิวเปลี่ยนไปนะคะ
ยูสู้
ทุกคนกินหมดแล้วยกเว้นชิวคนที่อยากกินที่สุด
ยูสู้
แล้วก็กระดีกระดาที่สุด
ยู
ตื่นเต้นที่สุด
วิ
แต่ตอนนี้หน้า หูจิ๋วโกหน้าชิวเป็นแบบไหนตอนนี้ไม่ยิ้มเลย
นี่ ไปยิ้มแล้วมองไปทางอื่น
เออมาอะไร
ว่าจะอุ้มคิด
ดูหน้าดิ
น่าจะ
อ่ะให้กำลังใจน้องก่อนให้กำลังใจ
ยูสู้สู้
เดี๋ยวมาอีก
สู้
เดี๋ยวมาอีก
คลิปไหน มาก็
สู้
ครับ อิ่มไหมครับ
อยู่ครับ
อิ่มครับ อยากมาอีกไหม อยากมาอีกไหม
อยากอะ
ถ้ามาต้องกินเยอะๆนะรอบหน้า ชิวเราจะพามาดีไหมรอบหน้า
เมื่อวาน
ไม่ต้อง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  ไม่ต้องพามาหรอก
<laughs> เออ
ไปไปไป
แล้วหนูจะบอกค่ะ
อะไรนะ
เมื่อวานหนูกินมาม่าไป2 จาน
โอ้เมื่อวานหนูเก่ง
แล้วก็กิน น้ำส้มหมดแก้ว
โอ้ยเก่ง วันนี้ชิวกินน้อยมากใช่ไหม
แล้วก็กินขนมหมดห่อ
เออ เก่งมากๆเลย
มือจุกท้องเลย เดินไม่ไหว
ชิว ชิวนี่เราจะพามาอีกไหมเนี่ย กินน้อยเนี่ย ชิวจะมาอีกไหมชิว
มาอีก
ไม่ชูจากคำเล็ก
อีกมา
นี้หมดยังคะ
ยัง
โอ
ก็มาทะเล้อะครับ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ อยากลงไปเล่นน้ำมากเลย
อยากมาอีกไหมคะ
อยากลงไปเล่นน้ำ
ไหมคะ
สนุกค่ะ
อยากมาอีกไหมคะ
อยากมา อีกค่ะ
แล้วจะกินหมดไหมคะ
ไม่หมด
<laughs> คนเก่งอยู่นี่คนเก่งอยู่นี่กุ๊กกู
เสียงอ่อยเสียงอ่อยเลย
ชิวก็เก่งแล้วเพราะชิวหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพามาอีกพาน้องมาด้วยเนาะน้องอะไรนะ น้องคัพเค้กอ่ะบอกเลขอีกทีงวดนี้ให้เลขอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
เย้ถูกต้อง
<laughs> อ่ะ action เดี๋ยวไปแคปหน้าจอ action อ่ะ
ของหนู 177
action
แล้ว177นะ
action
หวย17
อ่ะเอาหล่อหล่อเอาหล่อเอาหล่อหล่อหล่อ
เอา 177 นั่นล่ะ
เดี๋ยวไปแคปหน้าจอ
177 นะครับ
หัวใจใหญ่เลยแล้ว
ดูหน้ากล้อง
เอา
กัน
อ่ะหัวใจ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 
หัวใจหัวใจ
เออ
อย่างนี้เลย
หน่อยอย่างนี้นะ
นี่แหละคะ